สวัสดีครับเพื่อนๆมือนี้นะครับผมผ้าเพื่อนเพื่อนขม่าชมนะครับที่ฝายนะครับนี่ตัวนี้เป็นฝายบ้านสำโรงนะครับผมสำโรงนะครับบานพ่มานครับผมนี่ครับพาเพื่อนเพื่อนขม่านะครับผ้าเรียนนะครับเพื่อนเพื่อนคนใดนะครับหรือว่าแฟนครับต๊ป่านะครับเชิญนะครับนี่ฝายน้ำร้นนะครับผมน้ำไหลแห้งครับผมนะครับเชิญเพื่อนเพื่อนนะครับผม คนไหนสนใจนะครับตกเด็ดตกป้านะครับผมนะครับเมื่อนี้ผมเข่ามาบึงฝายนะครับป้าเพื่อนเื่นมาหลาะบึงนะครับมาเลาะบึงฝายน้าหล่นนะครับผมเพื่อผนสนใจนะครับผมมาตกป้ากดนะครับเชิญได้นะครับผมเมื่อนี้ผมกะกับเพื่อนนะครับนี่นะครับกับเพื่อนผ้ากันมากนะครับมาตกป้านะครับเมื่อนี้เมื่อนี้ผ้ากันมาตกป้านะครับ มาล่องเบิองนะครับมาล่องเบิองปรากฏนะครับว่ามือนีสีได้บอ่อนะครับผมได้บอ่อได้เดี๋ยวมาเบึงกันนะครับผมเดี๋ยวไปทำกันโอ้กันเลยครับผมไปเบึงกันว่าสีได้บอ่อครับผมแล้วก็นั่งกินกินกินครับตัวนี้ตรวจสอบไปแล้วนึ่งหลังมาเบึงกันว่าสีได้บอ่อครับผมแลมานั่งผีด้วเขาผีไทยไหม นี่ครับมากับทีมงานครับมาหนี้ทีมงานตกปลานะครับนี่ฟากันมากบึงกอนนะครับว่าสีด่บอนะครับทดสอบไม้แรกนะครับหุ่นก็เป็นทีมงานตกตกปลาอปเปอื้อหู้นครับไปละคุ่นกันยางไปทางหุ่นนะครับ ส่วนผมนะครับเดี๋ยวจะตกปลากดอยู่นี่นะครับผมเดี๋ยวเข้ามาล่องนะครับมาลองเบิ้งกันนะครับวาสีไดลบอนะครับผมไฟนี่บอเเยยมา,ากเจะเกลือนะครับเดี๋ยวมาเบิ้งกันว่าสีมีปลากดบอนะครับผมทดสอบทดสอบนะครับ ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตะลิงแอกใจฉันจริงปลาไม่กินเยอะเนี่ยครับ EQ นะครับวันนี้พาสิมาเอาปลาชดโดใหญ่นะครับว้าอีกเรยว EQ หมานแล้วครับคนแหลกเต้ยหนึ่งเต้มครับ EQ นะครับโอเคใส่ไว้ สำหรับเพื่อนๆน,นะครับคนใดที่คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับใ่านเพื่อนๆน,นะครับซอยกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามานะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมในการสร้างคลิปรัางต่อไปนะครับผมส่วนคลิปนี้นะครับขอบุณและสวัสดีครับผม